เปิดภาพล่าสุด เจ้าคุณพระสินีนาฏเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุ สามสิบเก้า ปี วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เฟซบุ๊ก กลุ่มรักพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี ได้ออกมาโพสต์ภาพ เจ้าคุณพระสินีนาฏ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเก้า ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกเจ็ด พร้อมระบุว่าเนื่องด้วยวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม เป็นวันคล้ายวันเกิดครบ สามสิบเก้า ปี พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี จึงขอนำภาพท่านเจ้าคุณพระ ณ สหพันธ์ สาธารณรัฐเยอรมนี โดยท่านยังคงทำงานภาคเบื้องหลัง ในการสนับสนุนพระศาสนา การศึกษาการเรียนการสอนบาลี อยู่เป็นนิจ โอกาสนี้ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก อภิดลบันดาลให้ท่านเจ้าคุณพระ พบแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง เป็นหนึ่งในกำลังแรงกำลังใจของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์